สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญนะครับ พระครู สังฆกิจ นะบูรพานะครับ เนื้อทองแดงนะฮะ หลวงปู่บัวนะครับเหรียญหลวงปู่บัวอายุครบแปดสิบสี่ปีนะครับ รุ่นพิเศษวัดศรีบูรพารามจังหวัดตราดนะครับ สองห้าห้าสาม สองห้าห้าสาม เนื้อทองแดงพร้อมเลี่ยมกันน้ำ ข้างจานนะครับนะพิเศษ พิเศษเหรียญจานนะครับพิเศษเหรียญจาน เหรียญจานเนี่ยถ้าไม่จานนะถ้าไม่จานราคาก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยแต่ถ้าจานเนี่ยคือมูลค่า จะเพิ่มมากขึ้นเยอะนะครับเพิ่มขึ้นเยอะ หลวงปู่บัวเนี่ยน้อยนะครับที่จะได้เหรียญจานนะไม่ค่อยมีนะครับ จังหวัดตราด แปดสิบสี่ปี เนื้อทองแดง เหรียญจาน เอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทเหรียญหลวงปู่บัวแพงทุกรุ่นนะครับราคาแพงทุกรุ่น หนึ่งพันห้าร้อยบาท สมเด็จบินนะครับสมเด็จบินหลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับโรยแร่อุกกาบาต สมเด็จบินสมเด็จปืนแตกนะครับเรียกได้หมดเลยนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จ บินหลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ ที่อาจารย์รักบอกว่ามาชัยนาทนะครับต้องแวะกราบหลวงพ่อเชื้อสมัยก่อนนะครับบอกว่าหลวงพ่อกวยไม่รู้จักนะ หลวงพ่อเชื้อดังมากนะครับลงหนังสือลานโพบ่อยนะครับ อันนี้สมเด็จบินสมเด็จรุ่นแรกนะครับ เป็นกดพิมพ์ที่วัดนะกดพิมพ์กันที่วัด มวลสารของหลวงพ่อโดยตรงนะครับ พิมพ์ใหญ่เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญหน้าแก่หลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับคอห้าเส้นนะฮะ เหรียญหน้าแก่คอห้าเส้นรุ่นนี้นะครับ ยังมี กระแสว่าทันและไม่ทันตัวนะครับนะจะเป็นเหรียญที่ออก ตามจากเหรียญพระป่าฮะ หน้าแก่คอห้าเส้นนะครับ มี กระแสว่าทันมีทั้งบอกทันและไม่ทันนะครับก็ แล้วแต่นะแล้วแต่คนที่ข้อมูลมาได้ข้อมูลมานะครับ ราคาไม่แพงนะราคาไม่แพง สามร้อยนะครับสามร้อยบาทหน้าแก่หลวงพ่อแดงคอห้าเส้นสามร้อยบาท เสมาหลวงพ่อเชื้อปีสองหนึ่งนะครับต่อโคตนะที่สังคตินะครับ สิทธาคีสร้างถวายนะครับจังหวัดชัยนาท เสมาหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับเอาเจ็ดร้อยหลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อเชื้อนี่ก็ เหมือน ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับใช้ได้เลยนะพุทธคุณดีมากนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมนะครับปีศูนย์หก นะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ หน้านิยมนะหน้านิยม วัดเอี่ยมปีศูนย์หกหน้านิยม หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเสมาวัดเอี่ยม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับหน้านิยม หนึ่งพัน บาท อีกองค์หนึ่งก็วัดเอี่ยมเหมือนกันนะครับคนละหน้า นะคนละหน้า นี่เป็นจะเป็นวงเดือนนะครับ หน้าหลัง ตรงนี้เอาหกร้อยนะครับหกร้อยวัดเอี่ยมศูนย์หกเหมือนกันคนละบล็อกนะครับ หกร้อยบาท รูปเหมือนปั๊มหลวงครูบาศรีวิชัยนะครับปีหนึ่งหก รูปเหมือนปั๊มครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งหกถัง อุนะครับ พิธีใหญ่นะ ครูบาศรีวิชัยเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท ครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งหกแปดร้อยบาท ชินราชก้ามปูนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเนื้อเมฆพัด อ่า นะสวยๆ ยันเด้งๆเลยนะครับ ชินราชก้ามปูเมฆพัดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะเอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาท สวยๆชินราชก้ามปู หนึ่งพันบาท ห้านัดหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเหรียญเสมาห้านัดหลวงพ่อเพี้ยนพร้อมกล่อง ผิวสวยผิวลุ้งเลย นะครับ เหรียญห้านัดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ผิวลุ้งลุ้ง เอาห้าร้อยนะครับห้านัดห้าร้อยบาทหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ห้าร้อยบาท พระ พระพระวัมบดีเนื้อขันลงหินปิดตาเนื้อขันลงหิน หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ที่ระลึกสร้างพระเครื่องถวายวัดเกินกฐิน นะครับ อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อเพี้ยนนะครับปิดตา เนื้อขันลงหินนะเนื้อเนื้อ เนื้อขันลงหินนะครับเป็นเนื้อมวลสาร แบบ น่าจะเป็นเนื้อพิเศษนะครับเนี่ยเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะครับ เอาห้าร้อยเท่ากันนะครับปิดตาเนื้อขันลงหินหลวงพ่อเพี้ยน อธิษฐานจิตนะครับ สร้างพระเครื่องถวายวัดเกินกฐินนะครับ เนื้อขันลงหินปิดตาห้าร้อยบาทเท่ากัน รูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับกองทัพบกปีสามเก้านะครับปกติจะเจอแบบไม่มีกล่องนะถ้ามีกล่องเนี่ยเขาจะตอกโค้ดเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นสองตัว จะมีโค้ดสองตัวนะครับ แบบมีกล่องรูปหล่อปีสามเก้า กองทัพบกจัดสร้างนะครับหลวงพ่อหลวงปู่หลิวนะครับพร้อมกล่องเอาเจ็ดร้อยนะครับ นานๆจะเจอแบบมีกล่องนะเจ็ดร้อยบาท เหรียญเงินหลวงพ่อเพี้ยนนะครับปีห้าหก เหรียญเงินหลวงพ่อเพี้ยนปีห้าหกนะครับออกจากวัดเนี่ยเป็นพันนะพันพันห้าหรืออะไรประมาณนี้นะ เนื้อเงินนะครับปีห้าหก สวยๆเลย เลขโค้ด ห้าสี่ศูนย์นะเนี่ย ด้านหน้า หนึ่งนะ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ครับเนื้อเงิน เนื้อเงินเนื้อเงินหลวงพ่อเพี้ยนเอาพันสองนะครับลูกพันสองร้อยบาทเนื้อเงิน ออกจากวัดน่าจะพันกว่านะครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับรุ่นพิเศษนะครับ ปีสามเจ็ดนะน่าจะเป็นการถอดพิมพ์จากรุ่นแรกนะครับ พระสวยมากปีสามเจ็ด หลวงพ่อเปิ่นปีสามเจ็ด น่าจะถอดพิมพ์จากรุ่นแรกนะครับทันตัวนะ เอา แปดร้อยนะครับสองเหรียญเลยแปดร้อยบาทเปิ่น พระกิ่งวัดม่วงไข่จังหวัดแพร่ปีหนึ่งสองนะครับปลุกเสกร้อยแปดเกจิคณาจารย์นะครับแล้วหายากมากสร้างน้อยนะครับ กิ่งวัดม่วงไข่จังหวัดแพร่ปีหนึ่งสอง พระกิ่งวัดม่วงไข่ปีหนึ่งสอง จังหวัดแพร่ สวยนะ ประวัติไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ปลุกเสกร้อยแปดเกจิคณาจารย์เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท สมเด็จแตกลายงาปีสองหนึ่งนะครับหลังเรียบหลวงพ่อกวยนะครับ แตกลายงาหลังเรียบหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะ ซีรีส์แตกลายงา แตกลายงาหลังเรียบเนี่ย เป็น พิมพ์ที่ถูกที่สุดแล้วนะพิมพ์ที่ถูกที่สุดแล้ว ถ้าแตกลายงาหลังยันห้าแถวเนี่ย น่าจะประมาณเกือบสองหมื่นนะครับหมื่นไปหมื่นไปปลายนะครับนี่เป็นแตกลายงาหลังเรียบ ก็ประมาณพันห้านะตรงนี้องค์นี้เขาสภาพเขาจะ มีการกร่อนมาบ้างนะครับตามตามการเก็บรักษานะแต่เป็นพระพระแก่งนะเป็นพระออกเนื้อผงน้ำมันนะครับแตกลายงาออกเหนียว นะครับก็เอาสัก เอาสักแปดร้อยแล้วกันนะแบ่งไปนะครับแปดร้อยบาทสวยๆพระไม่ไม่หักไม่ซ่อมนะแปดร้อยบาท หลวงพ่อเคนนะครับวัดถ้ำเขาอิโต้นะครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดจานนะครับหลังตะกรุดสามดอกจานมือนะครับ หลวงพ่อเคน เขาทำอิโต้นี่ นี่ก็เหนียวนะครับเอาสักหกร้อยแล้วกันหกร้อยบาทหลวงพ่อเคน เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะปีหนึ่งสามเสมาปีหนึ่งสาม ทำมา อายุแปดสิบปีนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน ปีหนึ่งสามอายุแปดสิบปี นึกทุนก่อนนะครับเอาพันหนึ่งแล้วกันอ่ะเอาพันหนึ่งปีหนึ่งสามนะปีลึกหนึ่งพันบาท สมเด็จนะครับวัดโนนพึ่งนะครับหลังยันห้า หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ วัดโนนพึ่งหลังยันห้าหลวงปู่หมุนปลุกเสก สวยๆนะครับ เนื้อสวย เนื้อเป็นเอกลักษณ์นะครับวัดโนนพึ่งนี่ต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะฮะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับวัดโนนพึ่งพันห้าร้อยบาท สมเด็จพิมพ์นาคปกเนื้อชั้นมากอันนี้ไม่รู้ที่นะครับดูเป็นพระแท้หลังยันห้า เขียนวัดอะไร ดูยากมากนะ วัด วัด วัดอะไรไม่รู้นะครับ เอาแค่สามร้อยนะครับเนี่ยเนื้อ เนื้อชั้นหมากนะครับเนื้อชั้นหมากสามร้อยบาทพอนาคปก นะไปหาที่ดูนะครับใครสนใจก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ